สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้มีสินค้าใหม่เข้ามานะครับจะเป็นของ Yamaha XMAX นะครับจะเป็นล้อ MK นะครับเป็นล้อ Forging นะครับน้ำหนักเบานะครับแต่ตัวนี้จะเป็น5ก้านนะครับพอดี6ก้าน เราเคยทำไปแล้วนะครับเคยทำคลิปไปแล้วอันนี้มาทำ5ก้านนะครับก็ เริ่มกันเลยตัวนี้มันจะเป็นล้อ forged นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อ forged นะครับล้อ forged การวิธีการ forged คือ มันจะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยคือ5ก้านยิ่งเบาเบาขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เซาะร่องนะครับอันนี้เซาะร่องตัวเนื้ออลูมิเนียม forged นะครับเป็นยี่ห้อ MK Factory นะครับ MK Factory อันนี้เขาส่งมาให้เราจำหน่ายนะครับส่วนตัว6ก้าน6ก้านนี่จะมาประมาณ15ไม่เกิน20เดือนนี้นะครับจะมีเข้ามาแต่ส่วนตัวผมคิดว่าตัว5ก้านตัวนี้ใส่ XMAX แล้วสวยดูตามรูปครับสวยมากเลยตัวนี้นะครับด้วยการวิธี การผลิตของเขา CNC เนี่ยงานเขาค่อนข้างที่จะสวยและเนียบนะครับตัวนี้ก็มีจุกลมมาให้ด้วยโอเคเรามาคุยถึงเรื่องน้ำหนักนะครับสองวงนี้หน้าหลังนะครับสองวงนี้หน้าหลังหนักอยู่ประมาณ7โลกว่าๆประมาณ7โล6นะครับถ้าเทียบกับล้อเดิมแล้วเทียบกับล้อเดิมล้อเดิม9โล7 9โล8นะครับ ก็ต่างกันประมาณ2โลครึ่งนะครับผมลองชั่งให้ดูลองดูที่หน้าจอครับผมชั่งให้ดูแล้วต่างกันประมาณ2โลครึ่งมีผลนะครับล้อมีผล ส่วนความกว้างของล้อคือเท่าเดิมนะครับหน้า3นิ้วหลัง4นิ้วครึ่งนะครับก็ความกว้างเท่าเดิม ก็ท่านใดสนใจตัวนี้ก็ สินค้าก็มีรับประกันนะครับรับประกัน รอยร้าวรอยแตกสีซีดนะครับตัวนี้มีรับประกันนะครับก็ราคาอยู่ประมาณ 30,000 ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทาง KD Project Racing มานะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีสต็อกอยู่5คู่ตัวลาย5ก้านสต็อกสีทองอย่างเดียวสีอื่นเราตอนนี้เราหมดนะครับแต่ถ้าจะเป็น6ก้าน XMAX ก็ จะเข้ามาประมาณไม่เกินวันที่20นะครับจะมีสีแดงสีน้ำเงินสีทองนะครับ ส่วน Forza ไม่ต้องเสียใจครับ Forza ล้อตัวอย่างส่งมาถึงผมแล้วนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะใส่ลอง test รถดูนะครับ ก็ พอ test แล้วผ่าน ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ สินค้าตัว Forza ตรงรุ่นก็เข้ามานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมใส่รถแล้วผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ Forza ใส่แล้วสวยแค่ไหนนะครับ แต่ Forza มันจะมาคือจะเป็นตัว 6 ก้านนะครับ ไม่ใช่ตัว 5 ก้านตัว 6 ก้าน ก็น้ำหนักเบาเหมือนกันเบากว่าล้อเดิม อย่างน้อยๆต้องมี2โลครึ่งถึง3โล2โลครึ่งนี่แน่นอนอยู่แล้วครับล้อเบานะครับ ก็ยังไงผมขอฝาก ตัวล้อ MK Factory ไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจ ตัวสินค้าก็ติดต่อมาทางช่องทางของเราได้เลยนะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ หรือว่าใน Shopee Express เรามีจำหน่ายเลยนะครับ ร้านค้าส่วนร้านค้าถ้าสนใจจะเอาไปจำหน่ายต่อก็ติดต่อสอบถามมาทางเราได้นะครับ ดูตามเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอนี้ติดต่อมาหาผมเลยครับ ผมเก่ง KD Project Racing ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากตัวล้อเบาไว้ด้วยนะครับ จาก KD Project Racing ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ